ต่อครับเดี๋ยวเปิดประตูนิดนึง เจ้าที่ตำรวจครับ ครับนิดนึงนะเปิดประตูหน่อยครับ อ๋อ
นั่งระวังนั่งระวัง
นั่งลงน้องนั่งก่อน
อยู่คนเดียวเนาะถูกไหม
น้องน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อธนันครับ
นายธนันชัยใจวงศ์
นายธนันใจวงศ์
ธนันนะไม่มีชัยนะครับธนันเนาะบ้านเลขที่เท่าไหร่วง
ครับ
เป็นบุคคลตามหมายจับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางที่เจ็ด
ครับ
ทับสองห้าหกห้าแล้วก็หมายจับที่แปด เฮ้ยหมายจับที่ยี่สิบหกนะสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะอ่าเป็นกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะครับนายธนันใจวงศ์
ครับ
นะเป็นคนอื่นร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ หรือที่บิดเบือนปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนเนาะ
ครับ
น้องธนัน
ครับ
มีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้แล้วก็คำให้การของน้องเนี่ยจะมีประโยชน์ในชั้นพิจารณาของศาล
ครับผม
นะครับมีสิทธิ์แจ้งให้ทราบตามนี้ก่อนนะครับที่มาจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะ
ครับผม ครับ
แจ้งให้น้องทราบน้องเข้าใจในกระเป๋าเราใบนี้เนาะ
ใช่ครับผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญตัวนะ
ได้ ขอค้นหน่อยขอขอค้นหน่อยเปิดเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเนาะ
ไม่มีครับมันมีแต่อ่าเขาเรียกว่าอะไรซิก้าใช่ไหมบุหรี่มวนใหญ่
ของเราด้วยคลิปของเรามีไหม คลิปเราตอนเชิญตัว
อ๋อไม่เป็นไรซิก้า
อ่า
เบื้องต้นมันตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีของ
มันไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าหรอก
แล้วก็สภ.ปากพยูนอีกสอง
หมดแล้วเนาะโอเค
สถานีตำรวจนครบาลสายไหมอีกหนึ่งหมายจับ
ไม่มีอาวุธเนาะ
โอเค
รวม เก็บโอ้ยกระเป๋าเยอะว่ะเฮ้ยของใช้เยอะจัง
อ่ะมันมีกางเกง
กี่คืนแล้วเนี่ย
คืนเดียวเพราะมันมีอ่ะ
บัตรบัตรประชาชนนะอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไปที่สภ.เบื้องต้นสภ.เมืองเชียงรายเบื้องต้นเดี๋ยวเพื่อนๆมันเจอแบบนี้มามันมันเยอะใช่ไหมไม่สายเฮ้ยตอนนั้นมันถูกนะพันห้ามันถูกเลย
ได้ ใช่ ใช่มันถูกใช่เพราะเราแบบเหมือนแบบเป็นรู้จักพี่สนิทกับพี่ผม
เออ ครับ
นายพนันใจวงผู้ต้องหาตามหมายจับ ขึ้นรถครับ
ตาเดียง จะไปทางไหนลูกพี่ ไปทางนี้เนาะ
สภาพ ร่างกายไม่มีบาดแผลสภาพจิตใจปกตินะครับสามารถสื่อสารได้
เอาเข้าไปเจ็ด เยอะ
แล้วไปที่เขามา
นั่นนี่
ยากเลยว่าจริงเลย
ใช่เพราะเบอร์ผมเองเนี่ยคือเราเป็นผมเบอร์ผมอ่ะตอนแรกผมมีเบอร์นะแต่ผมไม่ได้ใช้เบอร์นั้นแล้วแม่ผมเนี่ยไปเจอเบอร์วันเกิดผมมา